สวัสดีเช้าวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ฤกษ์งามยามดี วันนี้ก็มาเที่ยววันหยุดเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ มาที่วัดนะครับ มาทำบุญก่อน อันดับแรกก็จะมีโรงทานนะครับโรงทานมีคนเยอะอยู่นะครับ มีเด็กเล็กเด็กน้อย แจกขนมโรงทานขนมโรงทานน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็มาให้อาหารหมาครับ หลังจากที่เราทำบุญทำทานเสร็จแล้วครับหมาก็น่ารักเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นก็เดินทางต่อครับไปที่เรือจักรีนฤเบศรนะครับ ทีนี้ก็ขี่มาก็วิวดีเลยนะครับ เรือก็ลำใหญ่เลยทีเดียว อากาศก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ อย่างร้อนเลยก่อนจะขึ้นเรือก็ต้องมาแลกบัตรประชาชนก่อนนะครับ ดูบรรยากาศด้านล่างก็ว้าวแล้วนะครับผม ข้างบนจะเป็นยังไงครับ พอหลังจากนั้นเราก็ต้องขึ้นบันไดเพื่อจะไปชั้นบนกันนะครับ พอเจอทางออกโอ้โหสวยมากเลยครับ ดูสิครับทุกคนขนาดชั้นล่างนะครับ ยังขนาดนี้ โอ้โห แล้วบรรยากาศด้านบนนี่ก็โอ้โหแบบสุดยอดนะครับ มองไปมุมไหนก็วิวดีไปหมดนะครับ ข้างบน ขอเซลฟี่สักหนึ่งรูปก่อนนะครับ ขนาดแดดร้อนขนาดนี้ คนก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ ใจรักเกิน พอเสร็จจากภารกิจแล้วเราก็ต้องหาทางลงครับ หาไปหามา ถามไปถามมาหาทางลงไม่เจอครับอ้าวบรรยากาศในเรือก็รู้สึกว้าเหว่ว้าเหว่เหมือนในหนังยังไงก็ไม่รู้นะครับ หันไปหันมาเอาเจอทางออกเฉย พี่ๆทหารก็บริการดีมีน้ำใจนักกีฬามากเลยนะครับผม พอหลังจากนั้นก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจครับของการเที่ยววันนี้ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ถ้าชอบก็กดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายจุ๊บๆ